ถ้าแปรงฟันแล้วยังมีหินปูนต้องดูคลิปนี้ครับ ครับผมหมอไอ Perfect Smile นะครับกลับมาอีกแล้วหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาประมาณ ห้า วันถึง เจ็ด วันเนาะก็ช่วงนี้ยุ่งมากนะครับต้องเปิดคลินิกใหม่แล้วก็คนไข้เริ่มกลับมาโควิดอะไรก็เริ่มซาแล้วหวังว่าเพื่อนจะสบายดีนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งประมาทโควิดเริ่มซาแล้วยังต้องใส่แมสอยู่นะวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงจากการที่เราเจอคนไข้หลายคนมากซึ่งก็จะแปรงฟันแล้วก็สอนแปรงฟันตลอดสอนใช้ไหมขัดฟันตลอดนะครับแต่ว่าบางคน เพิ่งขูดหินปูนไปแปรงฟันแล้วกลับมาก็ยังมีหินปูนอยู่ก็ต้องขูดใหม่แล้วก็มีหินปูนเยอะมากด้วยผมน่าก็งงว่าเออทำไมทำไมถึงยังมีหินปูนอยู่นะครับโดยเฉพาะบริเวณใต้ลิ้นตรงนี้นะครับข้างหลังของฟันหน้าล่าง แล้วก็ต้องมาขูดใหม่เพราะนั่นก็เสียวฟันมากก็ไม่ค่อยอยากขูดแล้วก็บอกโหยพี่มันเขอะมากเลยยังไงมันต้องขูดใหม่นะครับก็งงเลยต้องมาเช็คกันดูอีกทีว่าเออสอนไปแล้วเนี่ยคนไข้แปรงได้จริงๆหรือเปล่าแปรงถูกวิธีจริงไหมนะครับส่วนใหญ่แล้วนะหินปูนจะกลับมาเร็วสุดคือตรงบริเวณนี้เลยนะ ข้างหน้าของฟัน ข้างหลังของฟันหน้าล่างซึ่งอยู่ตรงหน้าลิ้นตรงนี้นะครับวิธีการก็คือเราต้องเช็คว่าเวลาเราแปรงเนี่ยเราเอียงแปรงสี่สิบห้าองศาไหม แล้วเราก็ปัดขึ้นนะครับเอียงสี่สิบห้าองศาแล้วก็ปัดขึ้นคนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้อ่ะพอเวลาสอนไปแล้วก็กลับไปบ้านก็ลืมๆมากก็ แปรงไปเรื่อยถูไปเรื่อยเอาง่ายก็คือแปรงผิดวิธีนะครับอย่างที่เคยบอกว่าหินปูนเนี่ยมันก็คือ ขี้ฟันที่ไม่ถูกเอาออกภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงมันจะแข็งกลายเป็นหินปูนแล้วเอาไม่ออกแล้วมันจะพอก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 ขึ้นมาเรื่อยๆปรากฏว่าคนท่านนี้ครับไม่ได้เอียงแปรง ให้โดนขอบเหงือกมันก็เลยออกไม่หมดแล้วก็เรื่องของไหมขัดฟันด้วยนะ ต่อให้เราแปรงคนไข้เข้าใจผิดส่วนใหญ่ แปรงชอบแปรงแรงๆ แปรงแบบหืมกลับไปก็ หลังจากครั้งแรกที่บอกว่าหินปูนไม่หมดเนี่ยกลับไปก็ตะบี้ตะบันถูใหญ่เลยถูแบบ เออทำไมหมอบอกมันแปรงแล้วมันไม่ออกว่าทำไมมันยังมีอยู่อีกนะครับคนไข้ก็งงว่าคิดว่าแปรงแรง <laughs> แปรงแรงนี่คือคำตอบแปรงแรงไม่ใช่คำตอบนะฮะแปรงแรงนี่ทำให้เหงือกเป็นแผลแล้วก็ทำให้เหงือกร่นได้นะคำตอบที่ถูกก็คือแปรงให้ถูกวิธีและใช้ไหมขัดฟันทุกวันก่อนนอนก็คือแปรงฟันเสร็จปุ๊บบ้วนปากใช้ไหมขัดฟัน เพราะว่าเป็นโรคเรามานานแล้วเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับไหมขัดฟันหมอไอก็มีคลิปเคยสอนนะลองกดลงไปดูข้างล่างนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาทวนให้แบบคร่าวๆนะ ว่าทำยังไง ไหมขัดฟันต้องใช้แบบเชือกนะครับ เชือกอย่างนี้เลยนะ กดลงไปครับให้โดนเหงือกมันจะดังป๊อกนะบางคนบอกว่าโอ๊ยกดแล้วเลือดออกนั่นแหละครับเลือดออกอะไรยิ่งดีนะครับแปลว่ามันสุดละสุดเหงือกนะครับแล้วก็โอบแล้วก็ถู ไม่ได้บอกให้ซาดิสนะแต่ว่าถ้ากดลงไปแล้วเนี่ยมันไม่ผ่านตรงที่ฟันมันแน่นกันอยู่เนี่ยแปลว่ามันลงไปไม่ถึง แล้วเราก็ต้องโอบกลับมาอีกข้างหนึ่งด้วย แล้วก็เอาไปล้างน้ำถูกไหมครับแปรงให้ถูกวิธี ใช้ไหมขัดฟันแล้วก็บ้วนปาก ยาสีฟันใช้อะไรก็ได้ แปรงแรงไม่ใช่คำตอบนะครับข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งคือน้ำยาบ้วนปากที่ซื้อตามอินเทอร์เน็ตแล้วบอกว่า หินปูนลอกออกมาเลยนู่นนี่นั่นยาสีฟันแล้วแปรงแล้วหินปูนหลุดออกมาไม่มีอยู่จริงนะครับเพราะว่าถ้ามันกัดหินปูนคุณหลุดออกมาได้คุณลองนึกสภาพดูว่าเหงือกคุณจะเป็นยังไงนะครับคือจะไปซื้อมาใช้กันผมก็คงห้ามไม่ได้แต่ว่าสิ่งนั้นไม่ใช่คำตอบคำตอบมีอยู่แค่สองอย่างแปรงฟันให้ถูกวิธี ไหมขัดฟันอ่ะสามก็ได้ถ้ายาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ นะ มีคนไข้บางท่านเหมือนกันมาประสบการณ์ตรงคนไข้ต่างชาตินะครับ ก็บอกชีวิตนี้ไม่เคยแปรงฟันเลยเพราะว่าดูโฆษณา นะดูโฆษณาแล้วบ้วนน้ำยาบ้วนปากอย่างเดียว ไม่เคยแปรงฟันเลยโอ้โหสภาพมาแบบ เยินมากอายุประมาณสามสิบต้นๆมั้งตอนนั้นเจอมาหลายปีแล้วเคยเจออยู่เคสเดียวชีวิตนี้เกิดมาไม่รู้ครับว่าต้องแปรงฟันอันนี้ก็หนักเกินไปนะเราก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำยาบ้วนปากเนี่ยจริงๆคือสิ่งไม่จำเป็นนะครับ จะบ้วนก็บ้วนได้แต่ไม่ได้ช่วยทำให้หินปูนหยุดหรือหลุดหรือ อะไรแบคทีเรียเลย นะถ้าจะบ้วนขอสัปดาห์หนึ่งไม่เกินสองครั้ง อย่าบ้วนมากกว่านี้เพราะเชื้อเจ้าถิ่นในช่องปากจะตายหมด แล้วจะทำให้เชื้อดีๆเนี่ยตายไปด้วยเชื้อไม่ดีก็จะโตมากขึ้นนะครับน้ำยาบ้วนปากไม่ใช่คำตอบนะครับยาสีฟันชนิดไหนก็ได้ครับที่มีฟลูออไรด์แค่นั้นก็ป้องกันหินปูนป้องกันโรครำมะนาดไม่ต้องมาฟันโยกฟันหลุดนะครับยังไงวันนี้ใครได้ความรู้นะครับจากประสบการณ์ตรงของผมก็สามารถแชร์ได้บอกเพื่อนที่บ้านได้บอกคนในครอบครัวได้นะยังไงวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ